สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาอธิบายถึงวิธีการเข้าใช้เว็บไซต์ใหม่ของ Yellow นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่อบรมบัญชีภาษีออนไลน์ หรือว่าเป็นลูกค้าติวผู้สอบบัญชีภาษีกร ในเบื้องต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่ของ Yellow ก็ขอให้สมัครเป็นสมาชิกในเว็บใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูตามขั้นตอนที่ผมจะอธิบายนะครับ ว่าเราจะมีวิธีใช้งานเว็บไซต์ใหม่กันอย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับไปที่ Google ก่อนนะครับ ไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่าสถาบัน Yellow การบัญชีนะครับ เราก็จะเจอคำว่าสถาบันเยลโล่การบัญชีนะครับ และ Enter หนึ่งครั้งครับ เข้าเว็บของสถาบันนะครับ ลิงก์แรกเลยนะครับนี่ครับ yellowaccounting.com นะครับ นี่คือ domain name ของทางโรงเรียนเยลโล่การบัญชีของเรานะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ yellowaccounting.com คลิกเข้าไปก็จะเป็นหน้าเว็บหลักของเราเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้วิธีแรกเลยก็คือเข้าสมัครสมาชิกกันก่อนทุกท่านนะครับ คลิกเข้าไป คราวนี้เราก็กำหนดชื่อครับ ชื่อสมาชิก ชื่อสมาชิกเนี่ยก็ขอให้มีพยัญชนะหรือตัวเลขก็ได้นะครับ สัก 5 6 7 8 รวมๆกันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะหรือตัวเลข หรือจะเป็นตัวเลขหรือพยัญชนะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ขอให้มีสัก 7-8 ตัวก็พอนะครับ ดังนั้นก็ผมจะสมมุติขึ้นมานะครับ ว่ามันเป็นชื่อนี้ครับ มานพน้อย มานพน้อยนะครับ ชื่อนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นชื่อที่ใช้สำหรับเว็บไซต์นี้ ดังนั้นชื่อนี้ถ้าเกิดเราไปตรงกับชื่อของคนอื่นเนี่ย ตัวเว็บจะไม่ยอมให้เราใช้ชื่อซ้ำนะครับ ดังนั้นมันมีโอกาสที่อาจจะซ้ำกับคนอื่น ถ้ามันบอกว่าซ้ำให้เราเปลี่ยนนะครับ จะใช้ชื่ออะไรก็ได้ครับ ที่บอกถึงตัวตนเราสำหรับเว็บนี้เท่านั้นเอง หลังจากนั้นก็กำหนดรหัสครับ ก็กำหนดรหัสด้วยพยัญชนะหรือตัวเลขก็ได้นะครับ สัก 7-8 ตัวนะครับ เราก็กำหนดมาเลยครับ ผมก็จะใช้คำว่า มานพน้อย 1 2 3 4 5 6 นะครับ มานพน้อย 1 2 3 4 5 6 ต่อไปชื่อนามสกุลเรานะครับ อาจจะใช้ชื่อจริงหรือชื่อนามแฝงก็ได้แล้วแต่นะครับ สมมุติว่าผมใช้ชื่อว่ามานพน้อยเหมือนกัน มานพน้อย ชื่อของผมนะครับ นามสกุลสีเหลืองอ่อน อีเมลก็กำหนดขึ้นมาครับ มานพน้อย @yahoo.com นะครับ เบอร์โทรครับ ใส่เบอร์โทรเป็นตัวสุดท้ายนะครับ หลังจากนั้นครับเราจะมากำหนดยืนยันตรงนี้นะครับ ถ้าระบบมันได้มันจะให้เรากดยืนยันเข้าไปเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้มันจะบอกอยู่ว่ามีปัญหาตรงไหน เราลองกดดูนะครับ กดยืนยันครับหนึ่งที ระบบบอกว่าได้แล้วนะครับว่า ให้เราเนี่ยเข้าเป็นสมาชิกของเว็บไซต์แล้ว ดังนั้นต่อไปนะครับเราต้องการที่จะ เข้าไปเลือกคอร์สนะครับเข้าไปกำหนดคอร์สว่าเราสนใจคอร์สไหนเพื่อให้ระบบมันสั่งให้แอดมินปลดล็อกคอร์สนั้นนะครับที่เราอยากจะเรียน ดังนั้นพอเรารู้แล้วว่าเราสมัครสมาชิกด้วยชื่อมานพน้อยนะครับแล้วก็ password ของเราซึ่งเป็นความลับคู่กับมานพน้อยอ่ะคราวนี้เราไปที่ เข้าระบบก็ได้นะครับ การเข้าระบบก็ลงชื่อเข้าใช้ครับ ลงชื่อเข้าใช้ก็เนี่ยครับชื่อมานพน้อย ตรงนี้นะครับมันอาจจะบันทึกเอาไว้ให้ผมก็พิมพ์ใหม่ก็ได้นะครับ ก็จะพิมพ์เหมือนเดิมครับชื่อที่เราสมัคร มานพ น้อย แล้วก็รหัสผ่านนะครับ มานพ น้อย1 2 3 4 5 6เราต้องจำให้ดีนะฮะรหัสผ่าน คู่กับมานพน้อยต้องจำให้ดีนะครับ2ตัวนี้แล้วก็กดยืนยันครับเพื่อเข้าสู่สมาชิกในเว็บ ก็จะเข้ามาแล้วครับ มานพน้อยนามสกุลสีเหลืองอ่อนอ่ะระบุหน่อยครับเป็นเพศชายครับ ระดับการศึกษานะครับเอาสักปชแล้วกันนะฮะเพิ่งจะเป็นเด็กอยากจะมาเรียนคอร์สบัญชีกับยังเยลโล่นะครับก็มาเรียนคอร์สพื้นฐานบัญชีได้นะครับอาชีพนะฮะก็เป็นนักศึกษาครับ เบอร์โทรใส่ไปแล้วอีเมลใส่ไปแล้วที่อยู่นะครับก็ระบุไปแล้วกันสมมติว่ามานพน้อยเขาอยู่สะพานใหม่ ก็พิมพ์สะพานใหม่ โอเคนะครับแล้วก็กดยืนยันครับ เขาบอกบันทึกสำเร็จแล้วเสร็จแล้วคราวนี้เราก็มาในเรื่องของเราครับหลังจากที่เราได้คีย์ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเราเป็นใครนะฮะแล้วก็เรามีสถานภาพอะไรเสร็จแล้วตรงนี้ หลังจากนั้นให้เราเลือกคอร์สเลยครับที่เราสนใจทำอย่างไรครับเราไปที่ตรงนี้เลยครับ คอร์สครับกดคอร์สเลย โอ้คอร์สเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าวิดีโอยังลงไม่เสร็จนะฮะเดี๋ยวจะทยอยลงแล้วกันมีคอร์สเยอะแยะมากมายเลยนะฮะแต่ว่าคิดว่าไม่เกินเดือนนี้จะเอาวิดีโอทุกอย่างลงไปในเว็บไซต์ให้หมดนะครับแล้วก็มีการดูวิดีโอแล้วก็มีเอกสารดาวน์โหลดพวกนี้นะครับสมมุติว่าเราเลื่อนดูแล้วเราพบว่าเราอยากจะติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรมากเลยช่วงนี้นะครับกระแสกำลังจะสอบอยู่แล้วนะฮะเราก็นี่แหละครับ คลิกไปที่ติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรคลิกไปที่คอร์สที่เราสนใจนะครับคลิกลงไป หนึ่งทีปุ๊บ มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับวิธีการของเราก็คืออย่างนี้ครับ กดเลยครับสั่งซื้อทันทีสำหรับลูกค้าเก่าคุณก็กดสั่งซื้อทันทีไปเลยนะครับเพราะว่าคุณเคยจ่ายเงินไปแล้วคือเว็บมันมาทีหลังจากที่คุณจ่ายเงินนะครับดังนั้นลูกค้าเก่าผมก็แนะนำให้คุณกดคำว่าสั่งซื้อทันทีครับ กดปุ๊บ มันก็บอกว่าเพิ่มในตะกร้าแล้วคุณก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนครับ ไอตัวตะกร้ามันจะมีเลขหนึ่งขึ้นมาแปลว่าคุณเลือกคอร์สไปแล้ว ดังนั้นคุณเอาเมาส์ไปคลิกอยู่ตรงตะกร้าครับ เอาเมาส์ไปคลิกเลยครับ ปึ๊บ พอเรามาไปคลิกเนี่ยเขาก็จะบอกว่า ให้ยืนยันคำสั่งคุณก็กดยืนยันคำสั่งเลย ยืนยันเลยนะครับ ถามหลายรอบมากเลยกลัวจะไม่ซื้อมั้งครับกดยืนยันคำสั่งทันที ปึ๊บแล้วก็มันจะขึ้นมาตรงนี้ยืนยันให้กดตกลงกด ปึ๊บเขาบอกว่า สั่งซื้อสำเร็จแล้วตรวจสอบคำสั่งซื้อ เราอาจจะไปดูที่วิธีการชำระเงินก่อน วิธีการชำระเงินเป็นยังไงบ้างสำหรับลูกค้าใหม่นะ ก็จะคุณก็ไปโอนเงินตามโทรศัพท์มือถือนะฮะตามเลขบัญชีที่เรามีให้นะครับแล้วคุณก็เก็บสลิปเอาไว้นะครับสลิปตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณจะต้องเอาไปแนบเพื่อบอกให้เว็บไซต์เขารู้ว่าคุณเนี่ยได้จ่ายเงินแล้วเดี๋ยวแอดมินเขาก็จะเช็คครับว่าเงินเข้าหรือเปล่านะครับสำหรับลูกค้าเก่าคุณก็แค่ เอาสลิปเก่าส่งมาแนบมาให้ก็ได้หรือคุณอาจจะทำสลิปหายคุณก็อาจจะแนบรูปภาพอะไรมาก็ได้เพื่อให้ระบบมันตอบรับกันนะครับแล้วคุณค่อยแจ้งใน LINE แอดว่าคุณเป็นลูกค้าเมื่อยุคไหนนะฮะเพื่อให้เราปลดล็อกให้กับคุณ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะชำระเงินเราก็ไปชำระเงินครับ สมมุติว่าเราชำระเงินเสร็จแล้วแล้วเราต้องการที่จะแจ้งให้กับ แอดมินทราบนะครับดังนั้นเราก็ต้องทำที่ระบบเว็บไซต์ให้จบก่อน คราวนี้ทำยังไงครับเราไปที่ตรงนี้เลยครับเราไปที่มานพน้อยครับ แล้วเราไปดูตรงนี้ครับ คอร์สของฉันคอร์สของฉันนี่คืออะไรคลิกเข้าไปอ๋อเรายังไม่มีคอร์สเลยที่จ่ายให้กับ Yellow นะครับอันนี้ก็แปลว่ายังไม่มีเลย ประวัติการสั่งซื้อล่ะ เขียนอยู่แล้วครับนี่ครับรายการสั่งซื้อนะ ผมบอกแล้วว่ามานพน้อยได้มีการสั่งซื้อไปแล้ว ราคา 3,000 บาทคราวนี้เขาบอกว่ารอชำระเงินแต่มานพน้อยโอนเงินแล้วนี่เงินเข้าสู่ Yellow การบัญชีไปแล้วดังนั้นมานพน้อยจะต้องแสดงตัวตนว่าตัวเองเนี่ยมีสลิปนะครับดังนั้นขั้นตอนนี้ก็คือจะส่งสลิปแล้วก็ไปกดตรงนี้ครับ รอชำระเงินเนี่ยครับกดคลิกหนึ่งทีปึ๊บมันจะขึ้นมาแล้วหน้านี้แหละครับ คุณจะเห็นมันจะขึ้นหน้านี้นะครับตรงนี้แหละครับคือการที่ให้เราแนบ สลิปนะฮะแนบสลิปแต่ถ้าเกิดใครที่สลิปหายก็ขอให้เป็นไฟล์รูปภาพแล้วกันนะฮะเพื่อเป็นการอัปโหลดเพื่อให้แอดมินเขาทำการปลดล็อกให้ ดังนั้นในขั้นตอนนี้ก็คือการแนบสลิปนะครับสลิปการโอนเงินให้คุณไปตรงนี้ครับ ไปคลิกตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับที่เขาเขียนว่ากดเพื่อเลือกหลักฐานการชำระเงินนะครับ กดไปเลยครับหนึ่งทีมันอาจจะช้านิดนึงนะฮะกดไปหนึ่งทีปุ๊บ มันจะเด้งมาแล้วว่าให้คุณเลือกไฟล์ สำหรับลูกค้าใหม่ก็คุณก็เอาสลิปที่เป็นรูปภาพแบบคลิกแล้วอัปโหลดให้นะครับลูกค้าเก่าคุณอาจจะเอารูปอะไรก็ได้ที่เป็นไฟล์รูปภาพเนี่ยฮะ ให้ระบบมันรับเข้าเพื่อให้ทางแอดมินเว็บไซต์ปลดล็อกนะครับดังนั้นผมก็จะสมมุติว่าผมก็จะเลือกรูปนี้แล้วกันสมมุติว่าเป็นสลิปโอนเงินคลิกไปแล้วกด Open ครับ รูปมันจะมาอยู่ตรงนี้แล้ว นะฮะ JPG นะฮะรูปมาอยู่ตรงนี้แล้ว ขั้นสุดท้ายครับกดอัปโหลดครับ กดอัปโหลดหนึ่งที ปึ๊บ เขาบอกอัปโหลดสำเร็จคุณอัปโหลดหลักฐานการชำระเงินสำเร็จแล้วกรุณารอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและยืนยันพอถึงขั้นตอนนี้หมายความว่า ข้อมูลของคุณเนี่ยได้ถูกฟ้องไปที่เว็บไซต์แล้วคนที่ดูแลเว็บไซต์เขาก็จะเห็นข้อมูลที่คุณส่งสลิปมาแล้วเขาก็จะตรวจสอบว่าเงินเข้าจริงนะเข้า Yellow จริงๆตามเวลาที่คุณว่าตามสลิปที่คุณบอกเขาก็จะปลดล็อก พอเขาปลดล็อกเสร็จเขาจะแจ้งคุณใน LINE แอดว่าปลดล็อกแล้วค่ะแปลว่าคุณสามารถเข้าเรียนคอร์สออนไลน์ของ Yellow ได้เลยนะครับ